ส่วน ในคดีอาญาทั่วๆไปนะครับไม่เจาะจงว่าเป็นคดีใดคดีหนึ่งนะฮะผมว่านะความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าการอุทธรณ์เนี่ยจำเลยเนี่ยมีโอกาสต่อสู้คดีได้มากกว่าในชั้นต้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าในศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับเวลาที่ขึ้นศาลกันเนี่ยนะฮะไอ้พวก คำให้การในชั้นสอบสวนอะไรต่างๆสมมติมีพยานสามสิบคนเนี่ยไปให้การในชั้นตำรวจเนี่ยครับเวลาที่ขึ้นศาลเนี่ยจำเลยจะไม่เห็นคำให้การพวกนี้ก่อนเลยนะครับจะมาเห็นอีกทีเนี่ยตอนที่สืบพยานแล้วอัยการก็ยื่นให้ศาลนะครับแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย ทนายจะเอามานั่งอ่านแล้วก็มาซักถามตามเอกสารณเวลานั้นเนี่ย มันไม่มีใครเขาทำกันนะครับก็เลยดังนั้นเนี่ยเวลาในทางปฏิบัติเนี่ยพออัยการยื่นให้ศาลปุ๊บทนายจำเลยก็จะมาถามค้านทันทีนะครับแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการเพราะฉะนั้นเอกสารคำให้การต่างๆในชั้นตำรวจเนี่ยจะไม่เห็นนะฮะแล้วถามว่ามันมีประเด็นยังไงต้องบอกนะครับอย่างบางคดีเนี่ยนะ พยานให้การนะครับบอกว่าคนร้ายเข้ามาทางซ้ายในชั้นตำรวจนะบอกคนร้ายเข้ามาทางซ้ายทั้งทั้งที่ทางซ้ายเนี่ยเป็นกำแพงนะครับแต่ปรากฏว่าในชั้นสืบพยานในศาลเนี่ย พยานบอกว่าคนร้ายเข้ามาทางขวาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้มันมีกำแพงนะครับไอ้พวกเนี่ย เราจะไม่เห็นในในชั้นต้นนะครับพอหลังจากสืบพยานเสร็จเนี่ยทนายจำเลยเนี่ยก็ถึงจะคัดไอ้เอกสารคำให้การในชั้นตำรวจเนี่ยคัดมาอ่านอ่านอ่านแล้วมาสู้ในศาลอุทธรณ์ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยมองว่าการต่อสู้ในคดีอาญาเนี่ยนะครับในชั้นต้นเนี่ยบางทีผมว่าจำเลยเนี่ยยังสู้ไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะต่อสู้ได้มากกว่านะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ากฎหมายเขาก็กำลังมีการเสนอแก้ไขกันอยู่แต่ว่ายังไม่มีผลบังคับใช้นะครับที่จะให้จำเลยเนี่ยไปตรวจเอกสารคำให้การในชั้นตำรวจได้ก่อนที่จะมีการสืบพยานนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะที่ผมมองว่าในชั้นอุทธรณ์เนี่ยจำเลยเนี่ยมีโอกาสได้ต่อสู้มากกว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าชั้นต้นเนี่ยผู้ผู้พิพากษานะครับองค์คณะเนี่ยจะมีหนึ่งคนหรือว่าสองคนนะครับซึ่งสองคนเนี่ยประชุมหารือกันตัดสินออกมานะครับแต่ว่า ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมีผู้พิพากษาถึงสามคนนะครับดังนั้นเนี่ยองค์คณะเนี่ยมากกว่าเสียงก็อาจจะมีความคิดเห็นได้มากกว่าแต่ทีนี้ก็ต้องบอกนะว่าถ้าทั้งสามคนเนี่ยลงโทษจำเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผลร้ายของจำเลยแต่โดยรวมเนี่ยผมว่านะครับผู้พิพากษาสามคนเนี่ยต่างคนต่างออกความเห็นเนี่ยผมว่ามันมีมุมมองได้มากกว่าในชั้นต้นดังนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยเป็นความเห็นส่วนตัวนะว่าการต่อสู้ของจำเลยในคดีอาญาชั้นอุทธรณ์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้ได้เยอะกว่าชั้นต้นนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าทนายคนอื่นเนี่ยเจออะไรกันมาบ้างนะครับถ้ายังไงก็สามารถที่จะเล่าสู่กันฟังได้ว่าอะไรจริงเท็จยังไงเป็นยังไงหรือว่าในคดีอาญาทั่วๆไปนะครับไม่เจาะจงว่าเป็นคดีใดคดีหนึ่งนะฮะผมว่านะความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าการอุทธรณ์เนี่ย จำเลยเนี่ยมีโอกาสต่อสู้คดีได้มากกว่าในชั้นต้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าในศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับเวลาที่ขึ้นศาลกันเนี่ยนะฮะไอ้พวก คำให้การในชั้นสอบสวนอะไรต่างๆสมมติมีพยานสามสิบคนเนี่ยไปให้การในชั้นตำรวจเนี่ยครับเวลาที่ขึ้นศาลเนี่ยจำเลยจะไม่เห็นคำให้การพวกนี้ก่อนเลยนะครับจะมาเห็นอีกทีเนี่ยตอนที่สืบพยานแล้วอัยการก็ยื่นให้ศาลนะครับแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย ทนายจะเอามานั่งอ่านแล้วก็มาซักถามตามเอกสารณเวลานั้นเนี่ย มันไม่มีใครเขาทำกันนะครับก็เลยดังนั้นเนี่ยเวลาในทางปฏิบัติเนี่ยพออัยการยื่นให้ศาลปุ๊บทนายจำเลยก็จะมาถามค้านทันทีนะครับแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการเพราะฉะนั้นเอกสารคำให้การต่างๆในชั้นตำรวจเนี่ยจะไม่เห็นนะฮะแล้วถามว่ามันมีประเด็นยังไงต้องบอกนะครับอย่างบางคดีเนี่ยนะ พยานให้การนะครับบอกว่าคนร้ายเข้ามาทางซ้ายในชั้นตำรวจนะบอกคนร้ายเข้ามาทางซ้ายทั้งทั้งที่ทางซ้ายเนี่ยเป็นกำแพงนะครับแต่ปรากฏว่าในชั้นสืบพยานในศาลเนี่ย พยานบอกว่าคนร้ายเข้ามาทางขวาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้มันมีกำแพงนะครับไอ้พวกเนี่ย เราจะไม่เห็นในในชั้นต้นนะครับพอหลังจากสืบพยานเสร็จเนี่ยทนายจำเลยเนี่ยก็ถึงจะคัดไอ้เอกสารคำให้การในชั้นตำรวจเนี่ยคัดมาอ่านอ่านอ่านแล้วมาสู้ในศาลอุทธรณ์ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยมองว่าการต่อสู้ในคดีอาญาเนี่ยนะครับในชั้นต้นเนี่ยบางทีผมว่าจำเลยเนี่ยยังสู้ไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะต่อสู้ได้มากกว่านะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ากฎหมายเขาก็กำลังมีการเสนอแก้ไขกันอยู่แต่ว่ายังไม่มีผลบังคับใช้นะครับที่จะให้จำเลยเนี่ยไปตรวจเอกสารคำให้การในชั้นตำรวจได้ก่อนที่จะมีการสืบพยานนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะที่ผมมองว่าในชั้นอุทธรณ์เนี่ยจำเลยเนี่ยมีโอกาสได้ต่อสู้มากกว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าชั้นต้นเนี่ยผู้ผู้พิพากษานะครับองค์คณะเนี่ยจะมีหนึ่งคนหรือว่าสองคนนะครับซึ่งสองคนเนี่ยประชุมหารือกันตัดสินออกมานะครับแต่ว่า ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมีผู้พิพากษาถึงสามคนนะครับดังนั้นเนี่ยองค์คณะเนี่ยมากกว่าเสียงก็อาจจะมีความคิดเห็นได้มากกว่าแต่ทีนี้ก็ต้องบอกนะว่าถ้าทั้งสามคนเนี่ยลงโทษจำเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผลร้ายของจำเลยแต่โดยรวมเนี่ยผมว่านะครับผู้พิพากษาสามคนเนี่ยต่างคนต่างออกความเห็นเนี่ยผมว่ามันมีมุมมองได้มากกว่าในชั้นต้นดังนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยเป็นความเห็นส่วนตัวนะว่าการต่อสู้ของจำเลยในคดีอาญาชั้นอุทธรณ์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะต่อสู้ได้ได้เยอะกว่าชั้นต้นนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าทนายคนอื่นเนี่ยเจออะไรกันมาบ้างนะครับถ้ายังไงก็สามารถที่จะเล่าสู่กระบวนการเพราะฉะนั้นเอกสารคำให้การต่างๆในชั้นตำรวจเนี่ยจะไม่เห็นนะฮะแล้วถามว่ามันมีประเด็นยังไงต้องบอกนะครับอย่างบางคดีเนี่ยนะ พยานให้การนะครับบอกว่าคนร้ายเข้ามาทางซ้ายในชั้นตำรวจนะบอกคนร้ายเข้ามาทางซ้ายทั้งทั้งที่ทางซ้ายเนี่ยเป็นกำแพงนะครับแต่ปรากฏว่าในชั้นสืบพยานในศาลเนี่ย พยานบอกว่าคนร้ายเข้ามาทางขวาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้มันมีกำแพงนะครับไอ้พวกเนี่ย เราจะไม่เห็นในในชั้นต้นนะครับพอหลังจากสืบพยานเสร็จเนี่ยทนายจำเลยเนี่ยก็ถึงจะคัดไอ้เอกสารคำให้การในชั้นตำรวจเนี่ยคัดมาอ่านอ่านอ่านแล้วมาสู้ในศาลอุทธรณ์ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยมองว่าการต่อสู้ในคดีอาญาเนี่ยนะครับในชั้นต้นเนี่ยบางทีผมว่าจำเลยเนี่ยยังสู้ไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะต่อสู้ได้มากกว่านะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ากฎหมายเขาก็กำลังมีการเสนอแก้ไขกันอยู่แต่ว่ายังไม่มีผลบังคับใช้นะครับที่จะให้จำเลยเนี่ยไปตรวจเอกสารคำให้การในชั้นตำรวจได้ก่อนที่จะมีการสืบพยานนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะที่ผมมองว่าในชั้นอุทธรณ์เนี่ยจำเลยเนี่ยมีโอกาสได้ต่อสู้มากกว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าชั้นต้นเนี่ยผู้ผู้พิพากษานะครับองค์คณะเนี่ยจะมีหนึ่งคนหรือว่าสองคนนะครับซึ่งสองคนเนี่ยประชุมหารือกันตัดสินออกมานะครับแต่ว่า ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยมีผู้พิพากษาถึงสามคนนะครับดังนั้นเนี่ยองค์คณะเนี่ยมากกว่าเสียงก็อาจจะมีความคิดเห็นได้มากกว่าแต่ทีนี้ก็ต้องบอกนะว่าถ้าทั้งสามคนเนี่ยลงโทษจำเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นผลร้ายของจำเลยแต่โดยรวมเนี่ยผมว่านะครับผู้พิพากษาสามคนเนี่ยต่างคนต่างออกความเห็นเนี่ยผมว่ามันมีมุมมองได้มากกว่าในชั้นต้นดังนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยผมก็เลยเป็นความเห็นส่วนตัวนะว่าการต่อสู้ของจำเลยในคดีอาญาชั้นอุทธรณ์เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ